ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันว่างๆ ครับ ก็เลยพามาเหลาไม้ครับ เหลาไม้เฮ็ดบ่วงใส่หนู วิถีบ้านเฮา ผมใช้ไม้ไผ่กิมซุงครับ เพราะว่ามันมีเหลือใช้อยู่เฮือนแหม ก็เลยต้องเอามาใช้ ผมใช้ความยาวประมาณ 60 เซนครับ ผมมักของยาวๆ นะ เพราะว่ามันก็ถือมันก็ง่ายเนาะ ผมเฮ็ดบ่หลายดอก เฮ็ดประมาณจัก 20 หลังครับ เหลาไม้ไว้ว่างๆ ผมก็เลยถ่ายคลิปไว้ เก็บเป็นประวัติไว้ เศษไม้เหลือใช้งานภายในครัวเรือนครับ ก็เลยมาเหลาไว้ แต่ว่าไม้บ่ดีครับ ไม้กิมซุง มันเป็นคือบ่แข็งนี่แหละ สู้ไม้ไผ่บ้านบ่ได้ ไม้ไผ่ฮวก ไม้ไผ่ชนิดอื่น พอดีมันมีเศษเหลือก็เลยเอาไม้ไผ่กิมซุงครับ เนื้อบ่ดีเป็นอ่อนๆ แต่ว่าก็เฮ็ดไปนี่แหละ เพราะว่าบ่มีเวลา ก็เลยหยิบอันใดมาก็ใช้อันนั้นเลย นั่งเหลาอยู่ผู้เดียวครับ วันว่างๆ บ่มีแนวเฮ็ด เฮ็ดกิ๊กๆ ก๊อกๆ ไปนี่แหละ พอมุมค่ำแต่ละมื้อ เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มันก็เสียเวล่ำเวลา ก็เลยต้องเห็นอันใดหยิบอันนั้นมา ก็พอมันมาได้บายมาได้แก้ พอให้มันมุมค่ำ ผมเฮ็ดประมาณ 20 หลังครับ บ่เฮ็ดหลายนะครับ เพราะว่าเฮ็ดหลายก็คร้านใส่คือเก่า พูดถึงถ้าหมานเนี่ย ประมาณนี้ก็ติดแล้วหนูก็ได้ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายสำหรับผมนะ แต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดหลายดอก 80 หรือ 100 200 ก็มี ซุมเขาเจ้าเป็นมืออาชีพ แต่ว่าเฮามือสมัครเล่น ก็เฮ็ดประมาณนี้แหละครับ พอได้ใส่นำหมู่เขา พอได้ถ่ายคลิป มืออาชีพเขาเจ้าก็ โอ้ย พุ้นแหล้ว หลักร้อยพุ้นแหล้ว บ่ต่ำกว่า 80 นี่ของผมเฮ็ด 20 ครับ พอได้ใส่ พอได้ถ่ายคลิป พอได้เป็นเทศกาลนำเขา พอได้ไปหาหนูหาในนำไฮ่นำนาบ้านเฮานี่แหละ เหลาแล้วผมก็สิเอาไปเผาครับ เอาไปเผาแล้วไปลนไฟเนาะ มันไอ้กันมอดกันอันแมง ต้องมาเผาครับ จุดไฟเผา นี่ครับ ก็เผานี่แหละ รมควันไว้ กันมอดกันแมลง ลางคนก็สิว่า โอ้ย คือเฮ็ดยาวแท้ ว่าซั่นว่า ผมมักยาวๆ นี่ล่ะ เพราะว่ามันจั่งเห็นง่าย ผมว่า ถ้าสั้นมันหายาก ผมว่า ถ้าเฮ็ดหมายไว้ มันก็ลักษณะมันก็หลายอย่างเนาะครับ มันก็แล้วแต่คนมักคนบ่มัก มันมักบ่คือกัน แต่ว่าผมเอายาวๆ นี่ล่ะวะ ผมว่าจั่งถือถนัดดีวะ ผมว่า บ่รู้ว่าทางอื่นเฮ็ดแบบคือกันบ่ครับ หรือเฮ็ดสั้นบ่ หรือเฮ็ดยาวกว่านี้ แต่ว่าส่วนมากผมเฮ็ดสั้นนะ ที่ผมเห็นน่ะ คือว่าส่วนมากจะเป็นสั้น ประมาณ 30 เซนนี่แหละ นะครับ เสร็จเรียบร้อย โอเคครับ ขอบคุณครับ